ครับ ก็ อี พี นี้ จะมาว่ากันเรื่องของการสร้างบันไดนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นตัวบันไดง่ายๆครับ ตัว stair ตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่แปลนชั้นหนึ่ง ทีนี้เราจะเห็นว่าในส่วนของบันไดเนี่ยตาม พี ดี เอฟ ที่เห็นเนี่ย ก็จะสตาร์ทประมาณนี้นะครับ ชานพักก็น่าจะสูงหน่อยเพราะว่ามีห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คความสูงกันดูไปที่ section แล้วกันนะครับ ความสูงก็คือ สามจุดเจ็ดห้า ถึง ก็มี dimension จับใส่เลย ก็สามเมตรยี่สิบนะครับ ที่สามเมตรยี่สิบเนี่ยเราต้องการขั้นไม่เกิน สิบแปด เซน ครับก็ มีอยู่ สามจุดสอง นะครับ หารด้วยจุดหนึ่งแปด เราก็ได้ประมาณ สิบเจ็ด ขั้น สิบแปด ขั้น สิบแปด ขั้นนะครับ ทีนี้ก็เอา สามจุดสอง หารด้วย สิบแปด ก็ได้ขั้นประมาณสัก สิบเจ็ด เซน โอเค ดีมาก ไม่เกิน สิบแปด เซน นะครับ ทีนี้เราก็ อ่ะ ไปที่แปลนที่หนึ่งนะครับ แปลนที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาก่อนแล้วกัน หลักการก็ไม่มีอะไรมากก็ไปที่ stair นะครับ ทีนี้ส่วน stair เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกอยู่ สาม แบบนะครับแบบ อันนี้คือแบบประกอบนะ Assembly แล้วก็เป็น Cast in Place Stair แล้วก็ Precast Stair ให้เราเลือกตัว Cast in Place นะครับ Monolithic กับ Stair โอเค เลือกมาแล้วนะครับ ก็ อันนี้เราจะ วนอย่างนี้นะครับ ก็คือลากเส้นให้เส้นอยู่ ขวานะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เลือกรันตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเอามาสร้างภายนอกแล้วกันปึ๊บ ลากขึ้นมาก่อนนะครับ อันแรกก็เวลาเราลากไปดูข้างล่างนะครับ จะมี ขั้นทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบแปด ขั้น อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปนิดนึง ที่เราไปที่ stair ก่อนนะครับ เจอ monolithic แล้วก็มา edit ดูนะครับ เรา fix ไปที่ maximum เนี่ยไม่เกิน สิบแปด อ่า ตั้งค่าลูกนอนนะครับประมาณ ยี่สิบห้า แล้วก็ความกว้างของบันไดก็คือ ตัว กว้างเมตรยี่สิบนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ลากไปตรงนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยว ทำให้ดูตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้กะไปก่อนครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้มา โอเคมองอยู่นะมองไม่ค่อยเห็นนะนะสิบสองนะครับเนี้ยก็ลากไปสักสิบเอ็ดขั้นก่อน ปึ๊บแล้วก็ลากต่อไปด้านบน กดวางไปก่อนแล้วลากให้สุดนะครับ มันก็จะหมดที่สิบแปด โอเคครับได้บันไดมาแล้วก็จะมีทั้งหมดสิบแปดขั้น ทีนี้เดี๋ยวในส่วนนี้เรายังไม่ได้นี่ก็ อะไรมานะครับให้มันเสมอริมคานฝั่งนี้ นะครับส่วน ฝั่งนี้ โอเคครับ ทีนี้เราก็ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวทิกถูกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราโมฟกลับมาให้เสมอตัว ริมคาน ดูเป็น เศษแล้วกันนะครับให้เสมอริมคานตัวนี้ ก็กดถูกนะครับ โอเคแล้วก็ เลือกบันไดโมฟ โอเคครับ ดูในเป็น wireframe นะครับแล้วก็ลองมาดูในโหมด สาม ดี ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ส่วนราวกันตกเดี๋ยวเราลบทิ้งไปนะครับเพราะว่าเราต้องการแค่โครงสร้าง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของ section นะครับ section เนี่ย โครงสร้างเดิมคานอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราทำชุดใหม่มาก็ลองเช็คดูนะครับ เช็คอันแรกก่อนว่าตรงนี้ถ้ามีห้องน้ำข้างล่างเนี่ยมันสูงพอไหม ก็สองเมตรกว่า ที่ถ้าสองเมตรกว่ามันคิดว่าต่ำไปเนี่ย เราต้องขยับบันไดชุดนี้ให้มันจำนวนขั้นมากขึ้นเพื่อให้ ตัวชานพักสูงขึ้นตรงนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และก็สิบแปดถูกต้องนะครับทีนี้ถ้าเกิดต้องการให้ตรงนี้สูงขึ้นนะครับก็ไปที่ชั้นหนึ่งครับแล้วก็ edit แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาอีกขั้นหนึ่ง ขั้นเดียวนะ โอเคด้านบนก็จะหายไปขั้นหนึ่ง ที่ก็ลองถูกดู ไปดูที่ section ใหม่ ครับเช็คความสูง ก็สองเมตรยี่ก็โอเคครับทีนี้แล้วตรงนี้ล่ะ ตำแหน่งเนี้ยซึ่งในส่วนของคานชั้นสองเนี่ย มันก็จะมีหลบให้นิดนึงแต่เราจะไปเช็คดูว่ามันพอไหมก็ section นะครับก็กด section มานิดนึงเนี่ยมันถึงคานตัวนั้น นะครับแล้วก็ลอง ดูในส่วนของ section ดู เช็คความสูงดูเขาตรงนี้พอไหม เมตร เก้าสิบนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำอาจจะต้องหลบคานตัวนี้เข้ามาอีกซึ่งไปดูชั้นสองเนี่ย คานตัวนี้นะครับ ก็คือคานตัวนี้ อาจจะต้องทำเป็นคานแบนหรือทำเป็นพื้นยื่นออกมาเพื่อให้ตรงนี้มีความสูงเพียงพอ โอเค ตรงนี้อาจจะต้องปรับพื้นนิดนึงให้เสมอขอบบันได เพราะว่า แล้วก็ คานตัวนี้ด้วย ครับดูเป็น สาม ดี นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ก็จะมีปัญหากับไอ้คานตัวเนี้ย ซึ่งมันค่อนข้างจะ ทำให้บันไดต่ำไปนิดนึง แต่เราต้องการความสูงตรงเนี้ยพอ แต่ว่าถ้าเกิดเรา แต่ถ้าเราต้องการจะ ไม่อยากขยับคาน เพราะว่าคานตัวนี้มันจะมีผลกับตัว ทางเข้าชั้นสองนะครับ ถ้าขยับมากกว่านี้ประตูนี้มันจะเปิดไม่พอ เพราะงั้นตัวใต้บันไดเนี่ยทำได้สองอย่างก็คือหนึ่ง ลดห้องน้ำลงนะครับ สอง ยอมให้ฝ้าตรงนี้ต่ำแค่สองเมตร ก็ไปที่โครงสร้างชั้นหนึ่งแล้วกัน ก็ขอหดบันไดลงมาอีกขั้นหนึ่งก็ edit นะครับ แล้วก็หดตรงนี้กลับมาที่เดิม โอเค ตรงนี้ก็สิบ ครับ ไปที่ section ดูในส่วนของตรงนี้ ก็ได้สองเมตรกว่าแล้วครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้เพราะว่ากฎหมายมันห้ามต่ำกว่าสองเมตร ส่วนตรงนี้ได้อยู่ประมาณสองเมตรเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ไปดูในส่วนของ สาม ดี อีกทีนึงนะครับ ส่วนบันไดเนี้ยที่ยังขาดไปก็คือตัวเสานะครับ แล้วก็ ปรับตรงชั้นสองเนี่ยมาให้เสมอกัน ขอปรับชั้นสองก่อนแล้วกัน อ่า พี ดี เอฟ นี้ขอหายไป นะครับ ส่วนคานตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ อะไรใส่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกนิดนึงคือพื้น ก็ edit แล้วก็อะไรไปให้ชนกับขอบคาน โอเค ขอดู สาม ดี อีกทีนึง ครับ นะก็ได้บันไดมานะดูที่ section section เมื่อกี้มันตัดไม่ผ่านตรงนั้น ขอปรับ section ใหม่อีกที โอเค นะโอเค พอดีละ ทีนี้ก็ลองมาสร้างเสากับคานตัวนี้แล้วกัน ครับก็ทีนี้ บันไดเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับใส่ตัว คานชานพักแล้วก็เสารับบันไดนะครับ ให้แล้วเสร็จก็ใต้บันไดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะอาจจะต่ำนิดนึง เสาต้นนี้ขอปรับลงไปอีกนิดนึง เป็นลบจุดหนึ่ง โอเค ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้ลองฝึกใช้กันดูครับ